รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะครับ เอาละครับ เรื่องราวเมื่อวานนี้เริ่มอัปเดตกันไปตั้งแต่การที่ทางด้านของเอริกเทนฮากครับ ก้าวลงจากตำแหน่งแล้วเรียบร้อยจากการปลดนะครับ จากทีมผู้บริหารของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อย่างกลุ่ม Ineos เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และแน่นอนครับ หลังจากนั้นมีกระแสกุนซืออย่างมากมายนะครับ แน่นอนย้ำตรงนี้นะครับว่าทางด้านของฟากฝั่งของรุดฟันเซลรอยเนี่ยจะเป็นกุนซือรักษาการแทนแน่นอนนะครับ ในเกมคาราบาวครับที่จะเจอกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้แต่จากนี้มันน่าสนใจครับ หลังจากแคนดิเดตมามากมายเหลือเกินนะครับ รวมถึงคนนี้ครับรูเบนอโมริมนะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีข่าวมากที่สุด มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด วันนี้ครับ ผมจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของใครน่าจะมีโอกาสเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดนะครับ ต้องขอขอบคุณทางด้านของเคลียร์เมนส์ด้วยครับ สยบรังแค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จความมั่นใจให้เต็มที่ครับ มาพูดคุยกันเลยนะครับ เอาละครับ แน่นอนว่าในเรื่องราวของผลงานเทนฮากไม่ต้องพูดถึงอีกแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเองเนี่ยก็ได้ติดตามและก็รู้อยู่แล้วผลงานมันไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวเองจะพาทีมคว้าแชมป์ได้ สอง ปีติดก็ตามนะครับ แต่ว่านั่นก็เป็นเพียงแค่ผลงานที่ผ่านไปและตอนนี้เจ้าตัวเดินทางกลับฮอลแลนด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ มาพูดถึงอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องราวของกุนซือที่เต็งเข้ามาหลายๆคนเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ ก็ถูกโยงใยอยู่ ห้า คนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ข่าวหนาหูที่สุดนะครับ ใช้คำว่าเต็งหนึ่งเลยนะครับ ตามเรียกว่าสื่อของอังกฤษหรือว่าบ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยคนแรกนะครับคือรูเบนอโมริมครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เช็คอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนหลังจากเทนฮากออกเนี่ย เจ้าตัวไม่ได้ขึ้นมาเป็นเต็งณตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมีข่าวว่าทางด้านของบอร์ดบริหารแมนยูไปติดต่อมานะครับ เต็งสองเนี่ยยังเป็นรูดฟันเซรอยก็อาจจะต้องดูผลงานไปก่อนนะครับ เต็งสามชาบี้เอเนเดสมีชื่อเข้ามาคนแรกๆนะครับ แต่ว่าณตรงนี้เนี่ยผมว่ายังคงห่างไกลความเป็นจริงนะครับคนที่สี่เต็งสี่ก็คือทางด้านของแกเรตเซาเกต ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ได้ชอบด้วย อย่างผมเองก็ไม่ได้ชอบเซาเกตนะครับ เขายังขาดความเป็นผู้ชนะต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เข้ามาก็คือโทมัสแฟรงค์ ซึ่งล่าสุดโทมัสแฟรงค์ปฏิเสธเรียบร้อยนะครับ ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังมีความสุขดีอยู่กับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด ไอ้พึ่งน้อยดูด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะเต็งเนี่ยน่าจะลดลงไปประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆเนี่ยผมว่ามันก็คงจะอยู่ที่สามคนแรกนั่นเองนะครับ ก็คือทางด้านของ รูเบน อโมริม รุดฟานนิสเตลรอย และก็ชาบี้ เอร์นันเดสนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ My Man U จะมาพูดถึงกันนะครับ ผมจะพูดถึงรูเบน อโมริมครับ ทำไมบอร์ดแมนยูไนเต็ดถึงอยากได้เขานะครับ ผมก็พยายามไปศึกษาดูแล้วก็ติดตามผลงานกุนซือคนนี้เนี่ยมาพอสมควรนะครับ ต้องบอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยเป็นกุนซือที่อายุไม่มากนะครับ อายุประมาณ สามสิบเก้า ปียังไม่ถึง สี่สิบ ปี เพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยเลิกเล่นในการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่อายุ สามสิบสอง ปีนะครับ สามสิบสอง ปีต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยว่าจริงๆเขาเคยติดทีมชาติโปรตุเกสอยู่นะครับ ก็เคยติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่เลยนะครับ และเจ้าตัวเนี่ยเริ่มต้นค้าแข้งเนี่ยกับทีมอย่างเบเลเนนเซสนะครับ แล้วก็มาสร้างชื่อตัวเองเนี่ยกับเบนฟิก้า อยู่กับสโมสรอย่างเบนฟิก้าเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ แล้วก็มีขยับสับเปลี่ยนยืมตัวบ้างในบางช่วงบางเวลา แต่สุดท้ายเนี่ยแกก็กลับมา retire กับเบนฟิก้าในวัย สามสิบสอง ปีนั่นเองนะครับ สำหรับทางด้านของรูเบน อโมริมนะครับ และเจ้าตัวเนี่ยพอเลิกเล่นปุ๊บนะครับ ก็ก้าวขึ้นมารับหน้าที่เป็นกุนซือทันทีนะ แกรีบนะครับ ใช้คำว่าแกรีบนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยแกหลังจาก retire เสร็จปุ๊บเนี่ย แกก็เรียกว่าใช้เวลานะครับ ศึกษาในการเป็นโค้ชอะไรเนี่ย เรียบร้อยจบ pro license นะครับ และก็เข้าไปคุมทัพคุมทีมคาสเพียนะครับ ณ ตอนนั้นอยู่ดิวิชั่นสาม ต้องบอกว่าคาสเพียเองเนี่ยอาจจะทำให้แกเลิกเป็นกุนซือแล้วนะ ณ ตอนนั้นถามว่าทำไมครับ แกเปิดมาเนี่ย สองเกมแรกแกแพ้นะครับ และทีนี้เนี่ยแกบอกว่าเฮ้ย มันไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยแกก็ต้องเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนใหม่ แต่อย่างหนึ่งที่เห็นณตรงนี้นะครับ รูเบน อโมริม พอดูจากเรื่องนี้เนี่ย เจ้าตัวในเกมที่สาม เลือกเปลี่ยนจากระบบนะครับ หลังสี่เป็นหลังสามทันที และหลังจากนั้นครับ เขาก็พาทีมชนะได้สำเร็จนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่าพาทีมเนี่ยชนะมารัวๆเหมือนกันนะครับ ณ ตอนนั้นที่แกคุมทีมนะ หลังจากนั้นครับไม่นานครับแกก็ขยับตัวเองนะครับ ไปอยู่ในทีมของบราก้าสำรองนะครับ บราก้าสำรองตรงนี้เองเนี่ยแกต้องถือว่าทำงานได้ดีนะครับ สิบเอ็ด นัดที่แกคุมทีมเนี่ยแกสามารถพาทีมชนะได้แปดนะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยเริ่มมีทรงเริ่มมีอะไรที่ดีขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเองก็เริ่มสร้างชื่อจากนั้นแหละ และไม่นานผมใช้คำว่าไม่นานเลยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ขยับนะครับจากการเป็นกุนซือทีมสำรองขึ้นมาเป็นกุนซือทีม First Team หรือทีมชุดใหญ่ของบราก้าได้สำเร็จในปี สองพันสิบเก้า เอาจริงๆนะ ณ ตอนนั้นนะที่ผมไปดูมาในเรื่องข้อมูลต่างๆ แบบ fact ต่างๆเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยเริ่มในเรื่องของ system เนี่ยชัดเจนละในการเล่นหลังสาม แกถนัดในเรื่องการเล่นหลังสามนะครับ แต่หลังสี่ก็เล่นได้ การขยับขึ้นมาคุมทีมบราก้าเนี่ยสิ่งที่สร้างชื่อแกที่สุดนะครับแน่นอนว่าณช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบราก้าเองไม่ได้เป็นทีมที่ ใหญ่โตมากนักแต่ว่าก็เป็นทีมที่รู้จักนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่แกทำให้เกิดการสร้างชื่อขึ้นมานะครับ แกคือการที่พาทีมเนี่ยชนะสิบ จากสิบสามเกมนะครับ ในการลงเล่นในลีกสูงสุดของโปรตุเกสนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยมีการชนะเบนฟิก้าด้วยนะครับในรอบ หกสิบห้า ปีเลยนะครับ หลังจากนั้นนะจากผลงานของแกเนี่ยในเดือนนั้นเนี่ยในปีนั้นเลยนะครับจริงๆไม่นานแกไปคุมทีมบราก้าชุดใหญ่เนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ และ ระหว่าง สิบสาม นัดเนี่ยแกคุมเนี่ยอยู่ในถึงประมาณสักเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้ว Sporting เนี่ยแหละครับที่เล็งเห็นว่าเฮ้ยคนนี้แหละคือกุนซือที่ใช่คือกุนซือที่อยากได้อยากโดนนะครับ Sporting Lisbon ครับตัดสินใจนะครับจ่ายเงินประมาณ สิบ ล้านยูโรครับให้กับบราก้านะครับเพื่อดึงเจ้าตัวครับมาคุมทัพคุมทีมนับจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็นั่นแหละครับคือเส้นทางเริ่มต้นการเป็นกุนซือของทางด้านของรูเบนอโมริมก่อนนะครับก็ถือว่าขยับขึ้นมาแบบรวดเร็วมากใช้เวลาใช้เวลาประมาณสักปีเดียวด้วยซ้ำนะครับในการที่ก้าวขึ้นมาคุมทีมใหญ่เอาละทีนี้นะครับน่าสนใจอย่างไรสำหรับกุนซือคนนี้ก่อนที่จะว่ากันเรื่องคุมทีมของ Sporting Lisbon หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยนะครับว่าจริงๆรูเบนอโมริมเนี่ย เคยมาเรียนนะครับ เรียกว่ามาศึกษางานแล้วกันกับโชเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับในช่วงที่มูรินโญ่คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอยู่ในช่วงระหว่างที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย กำลังจะไปแข่งขันนะครับในศึกยูโรปาลีกในการเจอกับอาแจ็กซ์ซึ่งมูรินโญ่เองเนี่ย ก็ เป็นคนที่พาทีมคว้าแชมป์ณตอนนั้นนะครับโดยกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีคนนี้เนี่ยเคยเข้ามานะครับในแมนเชสเตอร์มาอยู่นะครับในการเรียนรู้กับทางด้านของโซเซ่มูรินโญ่เนี่ยประมาณเขาใช้ว่าประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อะในการที่เข้ามาแน่นอนอันเนี้ยเขามองว่า ต่างประเทศนะครับเขามองว่าเนี่ยคือลูกศิษย์ของมูรินโญ่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางด้านของ กุนซือรายนี้เป็นกุนซือที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเล่นเกมรุกเป็นหลักแล้วมันตรงกับปรัชญาของการ ที่ทางด้านของกลุ่ม เอ เนออส อาจจะต้องการด้วยก็คือเกมรุกดุดันแล้วก็ต้องการเกมที่มันจบรักษาผลสกอร์ได้ เอาทีมขยับขึ้นมาสู่ระดับที่มันสูงขึ้นได้นะครับแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรูเบน อโมริมเนี่ยมีข่าวโยงใยกับลิเวอร์พูลมาก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปได้อาร์เนอร์สล็อตมาด้วยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยได้มีการพูดคุยเรียบร้อยประมาณหนึ่งแต่ว่ามันมีดีลบางอย่าง ที่เจ้าตัวมองว่าเฮ้ยมันยังไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจะมานะครับแต่ว่าณตอนนั้นนะมันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วหลายเดือนนะครับและเจ้าตัวก็มองว่าตอนนั้นเน่ยเขายังไม่พร้อมกับการที่จะมาคุมทัพคุมทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ผมก็ไม่รู้ได้ว่าเหตุผลกลใดณตอนนี้นะครับเขาถึงเปลี่ยนใจเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันมีบทสัมภาษณ์ของเพื่อนๆเขานะครับใน ในโปรตุเกสเองเนี่ยเขาก็มองว่า ทางด้านของรูเบนอโมริมเนี่ย การคุมทัพคุมทีมโปรตุเกสมันอาจจะเล็กไปแล้วนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ย ใช้คำว่าคุมทีมเนี่ยผมว่ามันมันมันเกินเบอร์มากนะครับในการคุมทีม Sporting Lisbon เนี่ยรวมทุกรายการเนี่ย สองร้อยสามสิบเจ็ด นัดนะฮะเจ้าตัวพาทีมคว้าชัยชนะไปได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนัดนะครับและยิงประตูผมใช้คำยิงประตูนะจากสองร้อยสามสิบเจ็ดนัดเนี่ยยิงไปถึงห้าร้อยสิบสี่ประตูนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะคือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสาม ดังนั้นแน่นอนครับถ้าดูจากสถิติตรงนี้วิธีการทำทีมที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาของเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นกุนซือเกมรุกโดยชัดเจนนะครับเป็นกุนซือเกมรุกโดยชัดเจนเป็นกุนซือหน้าใหม่ไฟแรงนะครับ ที่เรียกว่า ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและก็อย่างที่บอกไปนะครับเจ้าตัวเนี่ยพาทีม Sporting Lisbon เนี่ยกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้นะครับ ได้อย่างยาวนานหลังจากรอคอยมาเกือบยี่สิบปีนะครับทำได้สองสมัยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงฟุตบอลถ้วยก็ได้มาอีกสองสมัยนะครับก็ถือว่า นะตรงนี้เนี่ยรูเบน อโมริม ในเรื่อง stat แล้วกันทุกอย่างผ่านหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของ การทำทีมหรือว่าสถิติต่างๆนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการทำทีมในมุมผมที่น่าสนใจสำหรับรูเบน อโมริมนะครับ มันมีข่าวมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับอโมริมครับเคยใช้เงื่อนไขนี้ไปแล้วนะครับในการบอกลิเวอร์พูลได้ว่าถ้าเขาจะมาเป็นกุนซือลิเวอร์พูล เขาต้องการได้ตัวนักเตะสามคนนี้ไปร่วมทีมในการเป็นแกนที่เขาจะสร้างทีมซึ่งเขาให้เงื่อนไขนี้ เช่นเดียวกันนะครับในการที่กำลังจะ พูดคุยในการที่จะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกลุ่ม เอ เนออส นะครับ สามคนนี้คือใครครับคนแรกครับคือปราการหลังเท้าซ้ายอย่างกอนซาโล อิกนาซิโอนะครับอิกนาซิโอเนี่ยเป็นถือว่าเป็นกองหลังดาวรุ่งชาวโปรตุเกสนะครับที่เข้ามาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและเป็นกองหลังเท้าซ้ายที่สามารถเปิดเกมรุกแข็งแกร่งดุดันนะครับแม้ว่าแมนยูไนเต็ดเองจะได้เลนี่โยโรมาแล้วในฤดูกาลนี้แต่นี่คือหนึ่งเป้าหมายที่เขาได้ให้ choice ได้ให้ในเรื่องราวของ การที่ต้องการมาได้ส่วนอีกหนึ่งคนไม่ใช่ใครครับนั่นคือธนาอุสมันดิโอแมนเดนะครับอีกหนึ่งนักเตะของ Sporting Lisbon นั่นแหละซึ่งเจ้าตัวเองก็ต้องการจะได้ซึ่งก่อนหน้านั้นเทนฮากก็ต้องการอยากจะได้กองหลังรายนี้เข้ามาร่วมทัพร่วมทีมเช่นกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับก็ยังคงอยู่ใน Sporting Lisbon นะครับคือแกนที่เขาสร้างมานั่นคือทางด้านของมอร์เทนยูมันนะครับมอร์เทนยูมันเนี่ยเอาจริงๆผมชอบนะเป็นคนที่เล่นฟุตบอลได้ดีมากนะครับแล้วก็เป็นกองกลางแบบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคือมีพละกำลังไล่ดีให้บอลสั้นให้บอลยาวได้ดีนะครับก็เป็นสามคนที่รูเบนอโมริมต้องการจะมาได้ร่วมทัพร่วมทีมซึ่งบอกทางด้านของบ่าวแมนยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ เอาล่ะ มาพูดถึงในเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับ พูดถึงระบบการเล่นกันหน่อยละกันสำหรับทางด้านของรูเบน อโมริมนะครับ ณ ปัจจุบันเขาเล่นระบบไหน ซึ่งถ้าไปสังเกตนะครับ การทำทีมของรูเบน อโมริมเนี่ยแน่นอนครับ สิ่งที่เขาถนัดอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือเจ้าตัวเนี่ยถนัดในการเล่นหลังสามนะครับ ซึ่งในการทำทีมตั้ง shape ของทางด้าน Sporting Lisbon เจ้าตัวก็ใช้หลังสามนะครับ แต่น่าสังเกตตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าตัวสามารถปรับไปเล่นหลังสี่ได้นะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการกลมกลืนของการเล่น formation ด้วยตัวผู้เล่นได้ดีนะครับ หลังสามของเขาคือใช้นะครับ คือใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะครับ ซึ่งตรงนี้นะถ้าเกิดเข้ามาจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสมาปรับ shape ของ Manchester United ให้มาเล่นในระบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเล่นหลังสี่เนี่ยที่ผมสังเกตมาวิธีการเล่นของเขาเนี่ยมักจะเล่นในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง ซึ่งต่างกับ Manchester United ที่จะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ว่าเบื้องต้นนะครับ รูเบน อโมริม จะเป็นกุนซือที่ชอบใช้ผู้เล่นในริมเส้นนะครับ ในการเปิดเกมรุก ซึ่งโอ้โหผมก็มองว่าเข้ามาก็น่าจะมีผลดีกับ Manchester United เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยมีปีกดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอเดนโดกานาโช อามัดเดียโล ผมว่าสองคนนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในการทำเกมรุกนะตอนนี้ แรดฟอร์ด แอนโทนี อยู่ในฐานที่เข้าใจดีบ้างร้ายบ้าง ก็ต้องอยู่ที่อโมริมจะเลือกใช้งานนะครับ ส่วนกองหน้านะตอนนี้มีโจโชเซ็กซี มีหน้าของลัสไฮลุน ผมตอบไม่ได้ว่าสองคนนี้จะเข้าระบบหรือเปล่า แต่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอโมริมเข้ามาใช้คำว่าถ้านะครับ เพราะตรงนี้ยังไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มา หนึ่งคนที่เขาเคยใช้งานครับ คือมาริโอ อูกาเต้ ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาจะสามารถเข้ามารีดศักยภาพแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างในด้านของมาเนอูกาเต้ได้ในระดับที่มันสูงขึ้นดีขึ้นกว่าเทนฮากที่ยังไม่ได้เลือกใช้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับ บวกกับแมนยูไนเต็ดถ้ามี squad อย่างคอบบี้เมนูเข้ามาเป็นตัวเสริม มีทางด้านของเซมิโร่หรือว่าจะเป็นทางด้านของอ่ะผู้เล่นอย่างทางด้านคริสเตียน เอริกเซนหรือว่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เป็นกุนซืออ่ะที่เป็นนักเตะของโปรตุเกสเหมือนกัน ผมว่าตรงนี้มันอาจน่าสนใจตรงนี้เหมือนกัน ว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะได้ระบบที่กลมกลืนขึ้น อูกาเต้อาจจะใช้เกมรับของเขาที่เป็นจุดเด่นได้ดีขึ้น และบรูโน่อาจจะมีการเล่นที่ฟรีสไตล์มากขึ้น ในการเล่นเกมรุกในระบบของรูเบน อโมริมก็เป็นได้นะครับ ก็มองว่ามันมีโอกาสที่อโมริมเข้ามาและจะเปลี่ยนแปลงทีมได้ในทางที่ดีเลยนะครับ ก็อิงบทสัมภาษณ์ของโอมาบูราด้าสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอมาบูราด้าเองเนี่ยก็เป็น Chief Executive หรือว่า ซี อี โอ คนใหม่ของ Manchester United ที่มากับกลุ่ม Ineos เนี่ย เจ้าตัวก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะต้องการคว้าแชมป์ลีกกลับมาให้ได้เนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบแปด และเขาก็ต้องการทีมเนี่ยที่มีเกมรุกชัดเจน มีการทำสกอร์อย่างต่อเนื่องทุกอย่างผลการแข่งขันที่ดีนะครับ ก็เขาบอกว่าก็ พอมันไปผนวกกับการที่มาเลือกอโมริมเนี่ยหลายๆสถิติหรือวิธีการต่างๆเนี่ยมันก็ ไปเข้ากับบทสัมภาษณ์ที่ทางด้านของวาราด้าพูดนะครับว่าแน่นอนผมเชื่อว่าการมาถ้ามาจริงๆเนี่ยรูเบนอโมริมเองก็ไม่ได้ถูกกดดันว่าจะต้องคว้าแชมป์ไม่ได้ภายในปีแรกหรืออะไรก็ตามแต่เขาต้องการเห็นระบบระเบียบของทีมที่มันดีขึ้นนักเตะที่ไม่ได้ใช้ก็เอาออกไปนะครับนั่นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะถูกเกิดขึ้นได้ในการที่เรียกอโมริมเข้ามา ทีนี้เนี่ยผมว่านักข่าวนะตอนนี้เนี่ยความเป็นไปได้สูงขนาดไหนต้องใช้คำว่าสูงมากๆนะครับสำหรับรูเบนอโมริมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะตอนนี้ บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเองเนี่ย ทุกสื่อทุกแขนงทุกบริษัทนะครับ ใช้คำว่า นี่คือเต็งหนึ่งแบบไม่มีใครมาเทียบเคียงเทียบข้างเลยสำหรับรูเบนอโมริมนะครับและอย่างที่บอกไปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมจะจ่ายเงินประมาณนักสิบล้านปอนด์นะครับเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาให้เจ้าตัว มาอยู่ ร่วมทัพเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็น่าจะเป็นกุนซือคนแรกของกลุ่ม เอเนออส ที่เลือกเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รูเบนอโมริมมาดีแค่ไหนแต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานี่คือ ประวัติและสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นหากรูเบนอโมริมครับเข้ามาร่วมทัพร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วแฟนแมนยูครับอยากได้กุนซือคนไหนเข้ามาเป็น กุนซือคนต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหรือว่ารูเบนอโมริมจะตอบโจทย์หรือไม่ กดคอมเมนต์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับและติดตามผมได้ในทุกช่องทางเลยนะครับเอาละครับวันนี้พูดคุยกันสักแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปวันนี้ My Man U กับต้อง พัทนีย์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ